กำลังออกตะเปาะตะแปะพี่น้อง เห็ดปลวกน้อย บ่แม่นเห็ดปลวกน้อย เห็ดปลวกใหญ่แล้วพี่น้อง แต่ว่ากำลังออก โอ้ โอ้โห กำลังออกส่ำนี้ก็ดอกใหญ่เติบเด้พี่น้อง ตุกปุก วางไว้นี่ก่อน นี่ นี่แต่กำลังโผล่ขึ้นมาเลยพี่น้อง น้อย เอาไว้อะไรก็บ่ดอกพี่น้อง บ่ใหญ่ดอก อย่างน้อยมีพี่น้องเฮามาหา เตรียมตาไฟ มาแต่เช้าเลยพี่น้องจั่งใด มาสวยๆก็บ่ได้อีก บ่ทันเพิ่น โอ้ หักยาวตัวนี้พุ้นน่ะ โอ้ พี่น้อง ยาวยาว หอยก็เอาหน่อยละพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ โอ้ แม่นอยู่ตัว เห็ดปลวกน้อย โอ้ ดอกนี่ใหญ่เติบตัวนี้ ก่อน แล้วมันปล่อยไว้ก็ดอกใหญ่เติบแล้วพี่น้อง แต่ว่าปล่อยบ่ได้ ปล่อยหมู่เพิ่นก็มาเอา ก็เลยบ่ ปล่อยบ่ได้ มันไผมันมันล่ะพี่น้อง ผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อน เพราะว่าอั่น หม่องนี้อั่น ฮู้หลายคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยตื่นแต่เช้าก็ได้ แม่นบ่ โอ้ แม่น กำลังโผล่มาน้อยๆ นี่ โอ้ย น้อยก็น้อยโพด แม่ น้อยก็น้อยโพด เสีย อืม พวกนี้บ่ยะ บ่น้อยปานใด ใหญ่เติบอยู่ซั่น อืม อืม ใหญ่เติบอยู่พี่น้องตัวนี้ โอ้ มันมันมันพี่น้องมันจะดอกตูม